สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาเด็กเที่ยวครับผม วันนี้พวกเราจะพาไปอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งอยู่ในจังหวัดราชบุรีครับผม อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งตั้งอยู่ในตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีครับ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอจอมบึงและอำเภอบ้านคา อยู่ติดกับถนนหลวงสาย 3208 เส้นทางสู่อำเภอสวนผึ้ง จากตัวเมืองราชบุรี 20 กิโลครับผม เส้นทางไปอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งสะดวกสบายมากครับ สองข้างทางมีวิวสวยๆ งดงามให้เราได้แวะถ่ายรูป และดื่มด่ำไปกับธรรมชาติดีมากๆเลยครับ วันที่ผมเดินทางไปมีการก่อสร้างเส้นทางเพิ่มเติม ยังไงเพื่อนๆก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เจ๊เอ๋
สะอึก เฮียมึงเดียวแล้วหัวมึงโขกเลยเนี่ย
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับ ด้านหน้านะครับ คนส่วนใหญ่นิยมจะนำรถลงไปจอด และทำอะไรกินหรือซื้ออะไรไปนั่งกินชิลๆได้ครับ ทางซ้ายมือของผมนะครับ จะมีชาวบ้านนำอาหารมาขายกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรก็สามารถแวะซื้อหรืออุดหนุนลุงๆป้าๆได้นะครับ
อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจ่ายตังค์เดียวเลย ผ่านนะ
ตุนเสบียงเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับ ไปตรงจุดที่ข้างๆอ่างเก็บน้ำครับ เส้นทางจะลัดเลาะไปข้างๆอ่างเก็บน้ำนะครับ สนุกมากครับ บรรยากาศดีมากๆครับเพื่อน เส้นทางก็สนุกมากครับ นี่โชคดีนะครับที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกลงมาก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่เราจะจอดพักกันแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำฝนก็ต้อนรับเราครับ ตกยิมๆเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีนักตกปลาหลายๆท่านนะครับ มาตกปลากันนะครับ พี่ๆคนไหนที่ชอบการตกปลานะครับ อย่าลืมพกคันเบ็ดมานะครับ เวลาเราเหนื่อยจากงานหรือเหนื่อยจากเรื่องอะไรต่างๆ ถ้าเราได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมกับครอบครัวเรา ผมว่ามันมีความสุขมากเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ตอนนี้กำลังเหนื่อยจากงานหรือเหนื่อยจากเรื่องอะไรต่างๆ ลองออกมาทำกิจกรรม ออกมาเที่ยว พักผ่อนกับครอบครัวนะครับ มันดีมากๆเลยครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ติดอาหารเม็ดไปด้วยนะครับ เพราะสถานที่เที่ยวต่างๆที่เราไป ส่วนใหญ่มักจะมีน้องหมาคอยต้อนรับเรานะครับ วันนี้ครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับ ซื้อคุณลุงคุณป้าที่หน้าอ่างเก็บน้ำมานะครับ เป็นส้มตำไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีมาม่า <laughs> แล้วก็ของรายทางครับ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรเป็นจริงเป็นจังนะครับ กินชิลๆสบายๆครับผม หลังจากเรากินอะไรเสร็จครับ เราก็มาทำกิจกรรมกันครับ ตกปลาครับ ลูกชายชอบมากๆครับผม แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเรามีเด็กอยู่ใกล้น้ำ อย่าลืมพกชูชีพให้น้องเขาใส่ด้วยนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ การออกมาทำกิจกรรมแบบนี้ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เติมความสุขให้กับชีวิต เหนื่อยอะไรมา ท้ออะไรมา พักบ้างครับ หยุดคิดบ้างครับ ออกมาเติมความสุขให้กับชีวิตเรา ทุกคนมีสิทธิ์ท้อครับ แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์เริ่มใหม่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ บางช็อตบางตอนอาจจะแลสั่นๆนะครับ ฝีมือลูกชายผมถ่ายเองครับ
จะถ่ายมือทำไม ถ่ายเดียว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ ไปครับ ไปเก็บของกลับบ้านกัน เสร็จไปเรียบร้อยครับ ภารกิจท่องเที่ยวครับ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งจังหวัดราชบุรีครับ ตอนนี้พวกเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ อย่าลืมนำขยะที่เราทิ้งนะครับ กลับบ้านด้วยนะครับนำไปใส่ถังขยะที่บ้านหรือระหว่างทางก็ได้นะครับ ช่วยๆกันนะครับ แล้วเราจะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆไว้ให้เราใช้บริการแบบนี้ไปอีกนานครับ สุขใดเล่าเท่าสุขใจ อย่าลืมออกมาหาความสุขกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ช่องพาเด็กเที่ยวต้องลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ